ไม่ อันนี้คือขออนุญาต
ครับ ตอนนี้ผมและทีมงานได้เข้ามาพบท่านผู้ว่าจังหวัดมหาสารคามนะครับ เพื่อสอบถามถึงข้อเท็จจริงว่าเป็นคำสั่งของท่านผู้ว่าจริง ๆ หรือไม่ ว่าให้ตำรวจออกไปยืนจับเป็นดาวกระจายนะครับ กับพี่น้องประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนน แล้วอ้างว่าเป็นความผิดซึ่งหน้านะครับ ก็ได้คำตอบจากท่านนะครับ ว่ายังไงก็คอยติดตามเอาครับ
แล้วคลิปพี่จะส่งให้ผมได้เมื่อไหร่ยังไงครับ
ครับครับเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งครับ เดี๋ยวส่งให้
เพราะผมได้รีบดำเนินการตรวจสอบให้เลยครับ
ครับผม ท่าน
เพราะยิ่งถ้ามีหลักฐานมีอะไรเนี่ยเห็นหน้ามันชัดชื่อมันชัด
ท่านเป็นปลัดจังหวัดใช่ไหมท่าน
ไม่ครับผมปลัดอำเภอครับ
ปลัดอำเภอครับผม
พี่วสุครับรบกวนมาหน้าห้องหน่อยครับพี่ครับ ตอนนี้เลยครับ
ก็ขออนุญาตท่านแล้วนะครับ ว่าท่านอนุญาตว่าบันทึกได้นะครับ
เอางี้ว่าพี่บอยได้เลยครับพี่บอยก็อยู่ ทางผมพี่บอย
ก็คือคำสั่งนี้ขอให้ท่านยืนยันหน่อยครับว่าใช่หรือไม่ครับ ที่ตำรวจอ้างว่าเป็นคำสั่งของท่านผู้ว่า
ไม่ใช่แน่นอนครับ
ไม่ใช่แน่นอนนะท่านเนาะ
ไม่เคยสั่งการอะไรอย่างนี้มาก่อน
ผมก็เชื่อเช่นนั้นแหละครับ ผมถึงได้มาวันนี้ไงครับ เพื่อพิสูจน์ข้อเท็จจริง ก็อุ่นใจครับได้ยินแบบนี้ดีใจมากครับ
พอดีท่านผู้ว่าติดภารกิจนะครับสำคัญนะครับ ก็เลยไม่อาจมาพบเราได้
ครับ ท่านผู้ว่าติด
ไม่ใช่คำสั่งของท่านผู้ว่าใช่ใช่ครับท่าน
ครับผม
ถามนะครับ
ก็คือเป็นการถ้าเป็นเช่นนั้น ก็เป็นการแอบอ้างข้าราชการระดับสูงเลยนะครับ ผมที่ไม่น่ากระทำมาก ๆนะครับ เป็นการแอบอ้างข้าราชการระดับสูงเลย
ผมเข้าใจว่าผมต้องทำเขาทำหน้าที่ของเขาตามสายงานส่งให้เจ้าของเรื่องที่รู้เรื่องแต่คราวนี้ผมก็จะให้ทำป้องกันเนี่ยเขาเพื่อให้เก็บเป็นความลับ
ใช่ครับ
ครับ
ก็คือเรารู้ คือร้องมาแล้วก็ต้องไปตรวจให้เขาไปตรวจสอบ
ก็แต่ยังว่าเขาไม่ได้มันเป็นสายงานที่เขาทำนะ อันนี้ก็เลยเดี๋ยวใช้ทางลับไปก่อนนะครับ แต่ตำรวจเนี่ยเจอแน่ถ้ามีคลิปมีอะไร
เดี๋ยวเราจะให้หลักฐานเพิ่มเติมกับปลัดนะครับ
ครับ
ที่ครับขอ